สวัสดีตอนเช้าๆจ้า
สวัสดีครับ
พ้อกันกับเฮาสองคนอยู่ในป่าอีกแล้วเนาะมาหาเลาะเล่มเบิ่งเห็ดจ้ะ หลักๆก็เป็นเห็ดตะไคร้คือเก่าเนาะอ้ายมื้อนี้
แมน
พ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่สิบแปดตุลาสองห้าหกเจ็ดเด้อจ้ะพี่น้องกับพี่กัดเก่าของเฮาจ้ะ จะได้ก็ไปตามรุ่นตามชมซอยเป็นกำลังใจให้เฮาเนี่ยเด้อ ว่าสิได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้
พอมีเฮาเก็บบ่เนาะ
จ้าแม่นป้าอ้าย
ไป
ไป ก็ตอนนี้ก็จะแจ้งแล้วเนาะจ้ะประมาณตีห้าเนาะอ้ายเนาะตีห้ากว่าๆแล้วล่ะ
แม่น
ดอกตุ่มๆเด้อจ้ะ ในป่ามันก็ยังมืดอยู่นะจ้ะเฮาเลยต้องไต่ไฟแน่ แล้วก็เริ่มจะแจ้งแล้วล่ะจ้ะ ตะไคร้เด้อจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ดอกกำลังงามเลย สองดอกงามๆจ้ะ ตะไคร้
นะครับสองดอกครับผม
ดอกนี้กำลังงามเลยเนาะไอ้นะ
ตุ้มๆงามครับผม
ไอ้
ได้บ่เนี่ย
ได้แข็งเนาะ
ตะไคร้บานดอกนึงครับผม ดอกบานดอกนึงครับผม ได้บ่
ได้บ่ หอม หอมห้วยเลยไอ้
ไข่อีกดอกนึงครับผม
ตะไคร้อีกดอกงามๆอีกดอกนึงด้วยจ้ะ บ่ได้มาสองมือกับเน่าถิ่มก็มีเนาะ
หลาย
หลายจ้ะ ปีนท้องเลยค่ะ
นี่
ยัง
ไข่เขียวครับผม นี่บ่
ขาวขาวหลังเขียว เดี๋ยววะ
ดอกเดียว บ่มีให้เก็บดอกเนาะ
จ้า ดอกนี้ยางงามเลยจ้ะ
ไข่เขียวครับผม
จามละ อืม สองดอก
ดอก จุ่ม
ตะไคร้เขียวงามๆเลยไอ้
ไข่เขียวครับ อืมดอกนี้ไหม
จีน้อยสองจีเนาะ
จีหน่อยมัน
ตะไคร้เขียว อุ้ย
เดี๋ยวบลัน
ได้บ่ไอ้
เป็นสิ แมงกินทั้งไตมันตัวนี้
แม่น แม่งกินขาแล้วขาบูบไปเลยฮะนะ เอาอยู่บ่
ฮะบอกไง
บ่เอาไว้ ดอกนี้แทนก็ได้บ่ได้ดอกนั้น
ดอกงามอยู่นี่
อืมดอกนี้งามอยู่
อ๋องามกับผม
ไอ้ ได้บ่
ได้อยู่
แข็งอยู่โอ้ทองขาวดีเนาะ
อืมมันกันนะเนาะจุ่มนี่เนาะ
ยืนโพ่นยืนโพ่นนี่วะ
ปนนี่แหละ
เต็มเลยเนาะ ภาพดอกเป็นได้บ่ไอ้
นี่มันก่อน ได้อยู่
แข็งยืนบ่
อืมแข็งอยู่มันแห้ง ฮะ
ว่าได้ปิ้ง
ปิ้งปิ้งได้อยู่ดอก อืม
ได้บ่ดอกนั้น เอออหย่างมาเต้นอ๋อตะกะแตน
ได้อยู่ อืม
อยู่ใกล้ๆกันก็บ่เห็นเนาะใหม่ๆมันทับ
ยัง
ดอกนี้ยางงามเลยจ้ะ
ตุ่มๆงามครับผม ดอกนี้ก็ดอกงามอีกดอกหนึ่งครับผม
เนาะไอ้กำลัง ตุ้มมุมเนาะมุม ตำหมวกนี่กำลังงามจำนี่ ดอกตูมเพิ่นเด้อจ้ะ
ไข่เขียวครับผม
ไม่เขียวดอกกำลังงามเลย นั่นเน่าบ่ไอ้
โอ้เนาเนาเนา
ดอกนี้
โอ้
จ้ะอิ๋วดอกนี้ยังงามเลย
งามครับผม
ขายาวอาลาดเนาะ
อืมดอกตูมครับ
ดอกตูม จีหน่อยเพิ่นเท่าไหร่
เนี่ย
ต่อด้วยดอกบานได้จ้ะ พอได้เก็บได้เล็บเม็ดกันเนาะมื้อนี้ไอ้
ได้อยู่
ขั้นดอกบัวตูมแน่
ตะไคร้เขียว เขียว งามแดงมางามแดงเนาะ
จ้ะขั้นดอกบัวตูมก็บ่งามอีหลีเนาะ
เนาะ
ดอกบานก็สิแตก อุ้ยดอกนี้จ้ะ
ดอก บานงามอีกดอกหนึ่งครับผม
โอ้ยดอกนี้จ้ะ งามอยู่เด้อหักแตกเนาะ
งามดอกนี้
อืม กดอยู่ เปิดใหม่ด้วยเออนั่นแหละ
ไข่เขียวดอกงามอีกดอกหนึ่งครับผม ดอกตุ่ม
ดอกตุ่มๆกับดอกบาน
ดอกบานสองดอกครับผมงาม
ประมาณสองมือมีแต่ขาเด้อจ้ะ <laughs> เหลือแต่ขาเพิ่น อันลือดีขนาดเนาะ
โอ้
ได้อยู่วะ
ได้เยอะนี่ เดี๋ยวแต่ขาหลายเนาะ
ขึ้นเฮี้ยงกันงามแท้เนาะ
เขียว สองดอกครับผม ไอ้เขียวดอกนี้ ได้เยอะหักก็งามมาเลยเนาะ
จ้า พอได้พอได้ ไอ้ สองดอกเด้อจ้ะ
สองดอกครับผม
งามนะตุ่มๆงามๆ
ได้บ่เนี่ย
ได้บ่ได้ โอ้ยคือส่ง บ่ท้องมันเด้อไอ้
ได้บ่ได้
โอ้ยเปื่อยไปละอันนั้นมีแต่หัว อันนั้นว่านะ
โอ้กิ้งกือกิน
คือกิน
ได้ดอกหนึ่งก็เอา
สองดอกตุ่มเด้อจ้ะ
งามครับผม
อืมกินกือไหม <laughs> นั่น
อืม
ทีนี้ดอกบานอีกดอกหนึงเด้อจ้ะตะไคร้เขียว
งามครับผม
แข็งบ่ไอ้
แข็งอยู่
สองดอกบานเด้อจ้ะ
นี่บนโอ้
หอมค่ะอู้ยดอกตุ่มเพิ่นบ่เห็นอู้ดอกงาม
สามดอกครับผมงามเลย
พ่อเพิ่นหอมคักเนาะแถวนี้ไอ้
บุ่นน่ะเท่าหิมเนาะ
เนาะอู้เถาสองดอกสามดอกขึ้นมา เอาไอ้อู้ดอกนี้คืองามแท้
นี่ขึ้นเรื่อยอยู่มึงไง
กำลังงามเนาะ
งามงามเลย
มาเบิ่งยอดเห็ดผลงานของเฮามื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดตะไคร้โอเค
ไข่เขียว
ดอกงามงามจ้ะ อ๋อ
หมานอยู่เนาะ
จ้ามาหลายเติบอยู่เกือบเต็มตาของเฮาจ้ะตาใหม่จะแหกหมาของเฮาจ้ะ <laughs> ซื้อมาเมื่อวานนี้เนาะ จังใดกะขอบขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะไอ้
แมน ไป
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เห็ดกะห่างแต่ว่ากับพ่อได้อยู่เนาะไอ้
นี่ พอได้เก็บได้เลี้ยมอยู่
มาเก็บมาในจ้ะ อาศัยมาแต่เช้าเขาก็ได้เมื่อแต่เช้าเนาะ
<laughs> ก็เป็นเวลาจากโมงมาเลย
เจ็ดโมงแล้วจ้ะไปเมื่อบ้าน